อืม สิบไม้อิ่มๆ มันไม่โฟกัสทุกคนดูใช่ไหม โฟกัสแต่ไหนแต่นี่ดีกว่าอ่าโฟกัสคนรอครับกล้องมันธรรมดาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูภาคใต้นะครับภาคอีสานนะครับภาคกลางหรือภาคเหนือนะครับ ก็ขอสวัสดีคนดูอีกรอบนะครับ วันนี้ครับอยู่กับช่อง CHAKKAWAT นะครับทุกคน อ่ะวันนี้ผมพาทุกคนมา กินหมึก ย่างนะครับหมึกไม้นะทุกคนเสียบไม้นะ ย่างกิน งบน้อยๆนะทุกคนวันนี้นะประมาณ สิบกว่าไม้นะประมาณสิบสองสิบสามไม้ทุกคนซื้อมา ก็งบน้อยๆวันนี้ประหยัดหน่อยนะ วันนี้ผมมากินที่ จุดชมวิวนะทุกคนดู สวยงามนะ กินที่ไหนไม่กินนะมากินตรงนี้นะ วันนี้จะ วันนี้ก็จะถ่ายแบบ ชิวๆนะทุกคน ถ่ายแบบเรียวๆเลยนะ แบบไม่ตัดไม่ค่อยไม่ค่อยจะตัดเยอะนะคลิปวันนี้นะก็จะถ่ายแบบนี้เลยนะแบบ นั่งพูดพูด มาคนเดียวได้ดูดิ อ่ามาคนเดียวด้วย วันนี้มีหมึกย่างหมึกย่างนะทุกคน ซื้อมาก็แรกว่าจะเป็นหม่าล่านะ ก็แรกว่าจะเป็นหม่าล่าทุกคน แต่ว่าไม่มีขายนะครับ หาที่ไหนก็ไม่มีนะครับทุกคน ก็เลยต้อง หมึกย่างแทนนะครับอ่ามันก็ได้อยู่เนาะอืมกับบรรยากาศทุกคน แบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วบรรยากาศแบบ บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะทุกคน ก็ได้นิดนึงนะครับเพราะว่า พี เอ็น นะเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะดู อืม ก็อาจจะเห็นวิวนิดหน่อยนะ แต่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วทุกคนสวยมากนะครับดู เห็นไหมครับ อ่ะผมถ่าย เนี่ยทุกคน พระอาทิตย์ใกล้ตกฟ้านะครับสวยนะครับ สวยงามเลยนะครับ อ่า แต่ก็ดูเหมือนจะไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคนมันมี พี เอ็น เนาะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวอาจจะเป็นหน้าฝนทุกคน ถ้าแบบหน้าร้อนผ่านไปเนาะมันก็มีทุกหน้าทุกคนเนาะเป็น พี เอ็น อะ แบบว่าหน้าร้อนมามันก็ต้องมีตลอดทุกปี ถ้าเป็นหน้าอะไรนะ หน้าฝนหน้าฝนอาจจะไม่มีละ อาจจะสวยเลยเดี๋ยวอาจจะถ่ายคลิปขึ้นไปเที่ยวบนดอยทุกคนนะ ก็พาทุกคนไปเที่ยวดอย ชิวๆถ่ายแบบเรียวๆเลยเนาะแบบบรรยากาศ ไปคนเดียวกันแล้ว เอ้ยไม่สิอาจจะไปกับเพื่อนนะ เพื่อน เพื่อนโค้ชเพื่อนโค้ช วันนี้ช่วงนี้เขาทอแพทุกคนอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ เห็นไหม ก็สบายๆทุกคนก็ผมมานั่งจอยๆนะวันนี้นะ นี่จอยๆเลย นี่แบบนี้เลย จอยๆไปๆคน ชิวๆโอ้ถ้ามีเบียร์นี่ ไม่อยากจะพูดนะครับ ชิวจริงๆนะครับ ดูวิวทุกคน สวยไหมครับ ต้นไม้ดูลมเย็น สบายๆทุกคน เงียบเลยนะทุกคนตรงนี้นะ เงียบดีผมว่าผมชอบนะตรงนี้นะ เมื่อก่อนผมก็มานั่งกินตรงนี้นะประมาณปีที่แล้วหรือว่าสองปีที่แล้วนะ กับเพื่อนกับพี่นะตรงเนี้ยก็มา enjoy กันตรงนี้แหละนะเนี่ยโต๊ะหินตรงนี้เลยยังอยู่นะดูดิ นี่ ไม่มีใครเอาไปนะ อืมแปลกเหมือนกัน ก็บรรยากาศ มาทุกคนพาทุกคนมากิน หมึกย่างดีกว่าเนาะ วันนี้สไตล์สไตล์ไงแบบเบาบ้านเบาบ้านหน่อยวันนี้ วันนี้อาจจะหล่อหน่อยๆนะทุกคนดูอืม อาจจะหล่อแบบ ไม่หล่อเท่านั้นดงณเดชน์นะไม่เท่าแบบเกาลงเกาหลีนะแต่ว่าก็ก็ได้นะทุกคนหน้าตาเนาะอืมมา ไม่พูดเยอะดีกว่าเนาะทุกคนเนาะมา เดี๋ยวหาว่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะลม ช่วงนี้ อ่ะมาทุกคน ได้ละ ประมาณนี้นะคนนะ เห็นรถตรงนี้หน่อยนะแต่ว่าเห็นวิวนะครับสวยงามนะครับ อย่าลืมปลาหมึกด้วยนะ วันนี้ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรนะก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคนเนาะ ขี้เกียจเอามาทุกคน ขับรถนะมัน ประมาณเท่าไหร่อะ ห้ากิโลกว่ามั้ง ใช่ไหม น่าจะห้ากิโลกว่านะตั้งแต่บ้านผมขึ้นมานะครับ วันนี้พาทุกคนมากินแบบแซ่บๆนะวันนี้ ขอเป็นหมึกนะครับกินแบบสบายๆเนาะ จวดคนเดียวครับวันนี้จวดคนเดียว ถ้ามีเครื่องดื่มด้วยนี่ฟินนะนะทุกคนเนาะ บรรยากาศนะดู สวยๆ ไม่สวยเพราะ พี เอ็น นี่แหละเนาะ เออ <laughs> แต่มันแกะยากแกะเย็นเงี้ยฮะ <coughs> สิบไม้ ดู อุ้ย ประมาณสิบไม้ทุกคนดู เอาน้ำมา อืม ดูน้ำย้อยคุณน้ำย้อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เจ้าที่ก่อนนะทุกคนนะ แป๊บนึงนะครับเอาให้เจ้าที่แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับทุกคน ประมาณสิบไม้นะนี่สิบสามไม้นะทุกคนเพราะว่า ประมาณสิบไม้หนึ่งร้อยบาทนี่มันแถมให้มึงหนึ่งไม้นะ ดู โคตรใหญ่นะครับ อืม ลมเย็นแน่นะฟิน ซูซูซาซาบาลาก้าบาลากี้เลยทุกคนอืม มาเสียเวลามาเยอะแล้วไม่ได้กินทักทีเนาะ ไปครับคำแรกครับทุกคน จัดไปครับ อืม สิบไม้อิ่มๆ กลับไปไม่ต้องกินข้าวแล้วครับ นี่จบเลย มันไม่โฟกัสนะคนดูใช่ไหม โฟกัสแต่ไหนแต่นี่ดีกว่าอ่าโฟกัสคนรอครับกล้องมันธรรมดาแล้ว
Oh my god!
มาครับ แบบนี้เลยทุกคน ชิวๆครับ enjoy มันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ free day อ่าวันนี้ free day ครับ นี่เลย แผ่นดินไหวนะครับใช่ไหมครับประมาณสองสองวันที่แล้วใช่ไหมหรือว่า วันไหนเมื่อวานใช่ไหม มีแผ่นดินไหวครับข่าวแผ่นดินไหวครับ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะทุกคน ก็นั่นแหละครับ ก็สู้ๆนะครับก็ใครที่ประสบภัย แผ่นดินไหวนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ก็ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามันคนเรามันไม่รู้นะทุกคนเนาะ ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ อย่างผมนั่งเนี่ยบนสูงๆวันนี้นะอาจจะหล่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช่ไหม แบบเนี้ย อืม พูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ อืม ครั้งหนึ่งนะครับแถวบ้านผมมีเคยมีครั้งหนึ่งแล้ว สมัยผมเป็นเด็กนะทุกคน ประมาณ สิบ สิบสองสิบสามนะอายุประมาณสิบสามสิบสี่นั่นแหละนั่นแหละถ้าจำได้นะ อืมตอนนั้นแรงเหมือนกันนะแถวบ้านผม คนกรุงเทพเขาไม่รู้มั้งเนาะ เขาไม่รู้ว่า มีอะไรนะครั้งนี้ครั้งแรกไงเขา ครั้งแรก ที่เขาโดน รู้ว่าแผ่นดินไหวนะครั้งแรกเลย แต่ถ้าเป็นบ้านผมนี่ผมเคยเจอมาแล้วครับ แรงจริงๆ เอาแบบว่ายังไงอะ ถนนแบบอย่างเงี้ยเห็นถนนปูนไหมทุกคน ถนนปูนอะ มันจะหวะแบบนี้ทุกคนเลย ขออนุญาตพูด ไทยไปเลยเมืองหน่อยนะครับทุกคนมันจะอ้าแบบนี้ทุกคนยึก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 แบบนี้เลยเออ แล้วบ้านนะบ้านไม้นะ แบบนี้เลยบึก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 เหมือนคนเต้นนะทุกคนเต้นแอโรบิกอะ โอ้ไม่ไหวช่วงนั้น เสียหายหนักเลย จำได้จนถึงทุกวันนี้ทุกคนโอ้ยผ่านมานะ อย่างว่าภาค ภาคเหนือใกล้ใช่ไหมทุกคน ใกล้กับอะไรนะพม่าใช่ไหม ใกล้แบบ แต่ว่าทำไมกรุงเทพถึงแรงกว่าเนาะใช่ไหม ผมบ้านผมมันเป็นภาคเหนือนะคนภูเขามันเยอะนะ มันเป็น เป็นบ้านไม้นะทุกคน เป็นบ้านไม้ด้วย แล้วก็อยู่ที่ต่ำด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ที่สูงนะ แต่ถามว่ามันแรงนะก็แรงนะ แต่ไม่เท่า ไม่เท่าตอนผมเด็กนะตอนนั้นแรงกว่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อาจจะ เขาอาจจะไม่เคยเจอหรือเปล่า อืม ผมเคยเจอมาแล้วครับ โอ้ อืม ดีจริงๆ ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปแล้วทุกคนนะ ก็ไปพักฟื้นครับ พักฟื้นฟื้นฟูร่างกายนะครับ ให้แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ จากที่แบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่า ร่างกายแบบไม่สนุกไม่แบบ ไม่ร่าเริงนะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าโล่งตัวขึ้นนะครับทุกคน สบายตัวนะครับ สบายตัว กินอะไรก็อร่อยนะครับ อ่า กินอะไรก็อร่อยกินกับแม็กนะครับอ่า เฮ้ย โคตรอร่อย ทุกคนกินได้กันนะครับ อืม อืมทุกคนได้เห็นไหมครับ อืม จอยๆครับวันนี้ ต้องรอสั่งไมค์มาก่อนนะทุกคน ผมจะสั่งไมค์มา จะกินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะ ใช่ไหม ให้มีเสียงแบบจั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 บอะไรเงี้ยอ่า ไม่มีเสียงแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรรบกวนนะข้างนอก สบายหูเลย เวลาผมพูดดังเนี้ย เออ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมทุกคน แค่แบบนี้ไง เนี่ย เสียงคุ้น อืม ไม่ได้กินนานนะ รู้สึกอร่อยแปลกๆครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ากินข้าวอร่อยนะครับทุกคน กินดีนอนอิ่มนะครับช่วงนี้ แปลกๆครับ ไม่มีอะไรแล้ว ใบไม้ตก อ่ะคำนี้ป้อนให้ทุกคนครับอ่ะน้อยไปคำนี้ ต้องคำนี้ครับ อ่ะ คำนี้ให้ทุกคนนะครับ อ่า อะไรเนี่ยภาษาญี่ปุ่นอะลืมแล้วทุกคน ตอนนั้นจำได้นะครับแต่ตอนนี้ลืมแล้วนะครับอืม อือ โอ้ โออิชิ อ่าผมจำได้ละโออิชิแปลว่าอร่อยใช่ไหมอ่าไปถามคนญี่ปุ่นด้วยหนึ่งโออิชิอ่ะ เนี้ย อืม แล้วเขาก็จะพูดออกมาว่า โอ้ โอชิ ใช่ไหมเวลาเขาไปกินราเมงหรือว่ากินอาหารแล้วเนี่ย ถ้าเขาถ้าเขาว่า ร้านนี้อร่อยเขาจะพูดออกมาว่าโอชิทุกคน อืม พูดเยอะครับช่วงนี้ จอยๆครับ อ่ะจอยๆแบบนี้ก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเรา กินไปด้วยทุกคนนะ นี่นะ เดินมา เดินมากินแบบนี้แหละนะ เดินมากินแบบนี้เลย อืม เดินมาด้วยชมวิวด้วยนะ ชิวๆเพราะว่าจะจอยวันนี้ ดูพระอาทิตย์จะใกล้ตกทุกคนดู พาพามาดูพระอาทิตย์ตกครับ ใกล้จะตกนะครับแต่ว่าสวยนะ ดูเห็นไหม ไม่เห็นมั้งทุกคนอ่ะ ผม ถ่ายกล้องหลังดูครับ อ่ะนี่ทุกคน เห็นไหม สวยงามครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะ ที่จริงในกล้องเป็นแสงแบบนี้นะครับแต่ว่า ของจริงจะเป็นสีส้มนะครับ อ่า เป็นไงล่ะครับ ผมว่าที่นี่เจ๋งดีนะผมว่ามาถ่ายคลิป ตรงนี้บ่อยๆดีไหม <laughs> มาถ่ายคลิปตรงนี้บ่อยๆดีไหมทุกคน ผมว่าดีนะเงียบด้วยเออ ผมชอบอ่ะ มา กินต่อกินต่อ กินไปที่ไม้ หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ ประมาณหกไม้ทุกคน โอ้ประมาณแปดไม้ละ กินไปประมาณแปดไม้ละ เหลืออีกประมาณสี่มั้ง กับอีกเศษนะครับ อืมอืม อืมไม่ได้เอาน้ำมาด้วยนะคนใช่ไหม เอาน้ำมาด้วย กินไปกินอิ่มแล้วกินน้ำอืม อิ่ม เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปเนี่ย ยืนดูแถวนี้ทุกคน พูดคนเดียวตรงนี้แหละ เย็นๆหน่อยก็เดี๋ยวก็กลับบ้านไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จไม่มีอะไรทุกคนตัดคลิปครับยาวๆ อ่ะ ตอนนี้ทุกคนจะอาจจะโฟกัสนะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ต้องโฟกัสที่ผมนะ เห็นไหมคนหล่ออย่างผมเนี่ยไม่มีง่ายๆทุกคนนะ ไม่มีใครแล้วนะเนี่ยในโลกนี้ใช่ไหมอืม enjoy ครับผม ถ้าไปถ่ายคลิป ตรงทุ่งนานะคนก็จะเป็นแม็กคนานะ แต่ว่าผมมามีชื่อใหม่นะครับถ้ามาถ่ายตรงแบบ ตรงป่าภูเขาแล้วก็จะเป็นแบบ แม็กอะไรเดีย แม็กเอนจอยไหม เข้าไปไหมทุกคนใช่ไหม แม็กเอนจอยนะ ไปเรื่อยแล้วตอนนี้ หนักแล้วเนี่ย ให้คนมายืน สัมผัสนะทุกคน ผมอยากได้ไมค์นะ มีเสียงแบบ นะทุกคนดู เรากินนะ โคตรลอย ไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วทุกคน ไม่ไหวละ ขอกินน้ำนะอนุญาตกินน้ำนะทุกคน ขออนุญาตกินน้ำนะครับ เสียดายมันกินให้หมดก่อน ดู กรอบ อร่อย น้ำจิ้ม เด็ด เปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวาน นัวนัว ปลาหมึกกรอบ ย่างสดๆเลย อร่อยมาก กินไปกินมาเริ่มอิ่มแล้วครับ หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ย เหลือปอดสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับ ผมจะพาทุกคนเดินไปชมวิวนะครับ ชมวิวเสร็จแล้วก็ปิดคลิปเลยเนาะ อิ่มแล้วตอนนี้สิบสามไม้ กินไปได้ยังไงครับเนี่ย อ่ะทุกคน แซ่บๆด้วยกันครับคำนี้ให้ทุกคนครับ ทางบ้านครับ ที่ดูผมกินหรือรับประทานอยู่นะครับอ่ะ คำนี้นะครับ คำปุลุนนะครับจำได้อยู่ครับอ่าคำปุลุนนะครับที่ผมเคยพูดไว้นะครับ นี่ผมยังจำทุกคำได้นะ คำปุลุนอ่า ไปครับ อืม เห็นไหมอิ่มแล้ว อ่ะคำนี้ให้พวกคน อ่ะคำนี้ให้ทุกคน รักคุณดูทุกคนครับ จุ๊บมะครับ อืม กินไม่ได้ไงครับเนี่ยฮะ What the hell you know บรรยากาศสวยมากทุกคนดู ไปเรามาถ่ายคลิปถ่าย ทุกคนดูวิวนะ นี่ผมยังไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะครับตอนที่มาตอนนั้นนะยังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับ มา เขาอาจจะรอหน้าอะไรนะ หน้าฝนเนาะกับหน้าหนาวอ่ะอีทีทุกคน อาจจะเป็นที่พักหรือว่าอะไรเรียกรีโซงรีสอร์ทเนาะตรงเนี้ย ตอนนั้นมายังไม่มีนะครับตอนนั้นผมไปถ่ายกับเพื่อนตรงนู้นครับ ตอนนั้นจะไปถ่ายตรงนู้นนะครับนู่นต้นนู้นเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย นั่นแหละ แต่วันนี้ผมมาถ่ายตรงนี้นี่ ถ่ายตรงนี้เลย มากับรถคู่ใจ บรรยากาศดี ดีจริงๆ พี เอ็น ก็ดีจริงๆนะครับเอ้ย P อะไรนะ พี เอ็ม ดีจริงๆ อ่ะ โอ้ อิ่มครับทุกคน ครับ วิวนะครับเดี๋ยวผมก่อนจะปิดคลิปนะก็ถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศ ดูครับ อาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับทุกคน มีแต่ควันแต่หมอกนะครับ ไม่ได้นะครับผมพาทุกคนมาทางนี้ดีกว่าเนาะ ทางนี้ก็สวยนะครับทุกคน ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ แต่คนดูก็น่ารัก แล้วผมก็อยากจะรัก ให้คนได้ดูผม ดูครับบรรยากาศครับทุกคน อ่า ทุกคนไม่เห็นอีกแล้วมั้ง พระอาทิตย์ตก สวยงามนะครับนู่น เห็นไหมครับ เห็นบอเห็นบอน้อง เห็นบอน้อง ปอแม่อีสานทุกคน ถ่ายอีกรอบครับ นี่ครับทุกคนดู นู่นครับ สวยงามนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่ติดที่ว่ามันจะมี พี เอ็น นี่ สวยมากนะครับจะเห็นตรงนู้นเลยนะครับอีกไกลเลยนะครับทุกคนดู ตรงนู้นจะเป็นจุดชมวิวนะครับ มันจะมีจุดที่นู่นนะครับนู่นครับเห็นไหมครับ ตรงนู้นเลยครับจุดชมวิว ลงมานู่นจะเป็นเขื่อนครับ ตรงนู้นที่ผมชี้นะครับทุกคนตรงนู้นจะเป็นเขื่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับนี่จะเป็นถ้ำนะทุกคนนี่นะ ถ้ำไม่สวยนะครับ นะเห็นไหมทุกคน ถ้าไม่มีฝุ่นนะครับไม่มี พี เอ็น นะ สวย สำหรับวันนี้ครับก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับว่าผมจะหา เมนูอะไรมาทำให้ทุกคนได้ดู ได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะครับอ่ะ วันนี้ ขอ ชมวิวนั่งชิวๆคนเดียวสักครู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมกำลัง ทุย เพื่อผมจะได้เป็นทุย เพื่อผมจะได้มีกำลังใจ พูดอะไรกระตุกกระตักนะฮะเพื่อผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปนะครับอ่า สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ